golike ไปที่ชอบ
อากาศดี วิวสวยนะครับกับที่เส้นขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมนี่วิวประเทศไทยสวยแบบนี้นะครับเรามาอยู่กับคันนี้ครับ Mitsubishi Pajero Sport ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้า เกียร์หกสปีด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลากหลายมากจะมีอะไรบ้างไปดูดีกว่าครับ อย่างที่เห็นคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับหลังคาจะเป็น two-tone นะครับก็คือตัว จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะครับจะมีสีดำสีแดงสีขาวนะครับหลังคาจะเป็นสีดำอันนี้คือตัว Elite ตัวท็อปสุดนะครับราคาก็หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับที่เปลี่ยนหลักๆเลยก็คือในส่วนของตัว กระจังหน้านะครับที่เปลี่ยนให้มันดูบึกบึนดูเท่ขึ้นนะครับจะมีส่วนกระจังหน้าบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณชายด้านล่างนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะครับให้มันดูเท่แล้วก็ smart sport มากยิ่งขึ้นนะครับไล่มาที่ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่เห็นในส่วนของตัวก็จะเป็นตัวสีแม็กนะครับที่เป็นสีรมดำนะครับแล้วก็กระจกสีดำนะครับกระจกมองข้างสีดำเป็น piano black นะครับแล้วก็เวลาตอนเราล็อกรถหรืออะไรเงี้ยนะครับกระจกก็จะพับให้แบบนี้เลยถ้าเกิดเราเปิดรถกุญแจก็ เห็นไหมกระจกก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับไล่มาส่วนของฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าให้แล้ว ฝาท้าย นี่ Pajero Sport Elite Edition นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ นี่ปิดลงมา นี่นะครับด้านท้ายก็จะมีสีดำตรงนี้ครับเป็น piano black สีดำใหม่ นะครับไล่ลงมาด้านล่างก็คือจะเป็นในส่วนของตัว คิ้วด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับรวมถึง สเกิร์ตด้านล่าง นะครับที่มีความ บึกบึนแล้วก็เป็นสีดำ piano black นะครับ ปลายท่อ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ นี่เลยเป็น Pajero Sport Elite Edition นะครับแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นตัว four wheel drive all wheel control นะครับ แบบนี้เลยฝาไฟฟ้านะครับ แบบนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับแล้วตอนเราถอย ภายใน ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติม ก็คือในส่วนของตัวเบาะนะครับ นี่เลยเบาะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะครับนี่ถ้าเห็นในจอจะเป็นสีออกแดงๆแต่ว่าถ้าของจริงๆเนี่ยถ้ามันมืดอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นออกสี ม่วงๆเข้มๆนะครับแต่ถ้าโดนแดดจะออกสีแดงๆเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะครับแล้วก็เบาะนะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับคนนั่งแถวสองนะแถวสามไม่ได้เป็นนะครับแถวหนึ่งและแถวสองนะครับจะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนหรือว่า heat guard นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าเบาะ Cuore Modulé นะครับถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเราจอดตากแดดเนี่ยเราลองนั่งดูเนี่ยนะครับจะไม่รู้สึกร้อนนะครับส่วนอื่นที่เห็นก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นมีมือจับ ตรงนี้ไว้ให้นะครับขึ้นรถได้ง่ายขึ้นเลยนี่โอ้โหขึ้นรถง่ายนะครับตัวเบาะเป็นลาย เหมือนลายข้าวหลามตัดนะครับที่บอกไปแล้วว่าเป็นตัว ฮีทการ์ดอันเนี้ยร้อนๆเลยเนี่ย อืม เออ ก็ร้อนอะ <laughs> แต่มันก็คือร้อนน้อยกว่าเบาะปกตินะครับคือเขาไม่อมความร้อนนะครับ อันเนี้ยไม่รู้ไม่รู้สึกสะดุ้งมากอันนี้เราจอดตากแดดไว้ค่อนข้างนานนะตอนเราถ่ายก็ นานอยู่นะเบาะก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความร้อนอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เนี่ยเบาะ ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับเป็นลายข้าวหลามตัดจะเป็นเนี่ยสีแดงเบอร์กันดี้นะครับด้านหลังก็จะมีตัวชาร์จ ยู เอส บี ให้สองจุดตรงนี้นะครับ นี่ สองช่องนะครับรวมถึง เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยสองตานะครับไม่เป็นสามตาด้วยนะครับเผื่อใครใช้ไฟบ้าน ก็โอเคอยู่นะตัวนี้ก็ไว้ของนะครับ โอเคนะจะไว้ซอกเล็กๆก็ได้เขาก็มีตัว ตีนตุ๊กแกให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งคนเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับนะครับ ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วให้เป็นแบบนี้นะครับ ได้แก้วเล็กแก้วใหญ่เหมือนกันเลยนะครับเท้าแขนก็ได้ นะครับ แล้วก็เวลาพับเบาะนะครับคันนี้ หกสิบ สี่สิบแบบนี้ อันนี้คืออย่างนี้เลย นะครับนี่คือเวลาตอนพับเบาะก็วางของได้ตรงนี้ก็เห็นไหมก็ตรงนี้มีฮุกไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวของอีก นี่ด้านหลังก็จะเพิ่มพื้นที่ แบบนี้เลย นะครับ ทำให้ ด้านหลังเนี่ยดูกว้างขึ้นแล้วก็ พับเบาะเรียบปูเบาะนอนอะไรเงี้ยทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับในส่วนของตัวเบาะด้านหลัง ไปดู ด้านหน้ากันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้า นะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะ heat guard นะครับสะท้อนความร้อน เบาะก็จะเป็นลายข้าวหลามตัดเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงแผงบุประตูด้านข้างนะครับก็จะมีตรงที่เท้าแขนนะจะเป็นวัสดุ soft touch นะครับก็เป็น หนังปกตินะครับไม่ได้สะท้อนความร้อนแต่อย่างใดนะครับเครื่องเสียงก็ดีนะครับมีทั้งตัว tweeter ตรงบริเวณหูช้างให้ด้วยนะครับทำให้เสียงโดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับฟังเพราะสุนทรีดีนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ปิดประตูครับ เดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อนหน้าตากุญแจก็เป็นแบบนี้ หน้าตากุญแจก็เหมือนเดิมแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ นี่เปิดฝาปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทนะครับแล้วก็ปุ่ม push start อยู่ทางด้านขวามืออยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม push start กดเบ็บ นี่แล้วก็หน้าจอเขาจะมีตัวอันนี้มาให้นะครับ ก็หน้าจอนะครับก็ อันนี้เป็นระบบ safety ของเขาหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับโปรดอ่านสังเกตครบจราจรนู่นนั่นนี่นะครับ โอเคแล้วก็ Google Map ของเขาจะใช้ของ TomTom นะครับ หน้าจอนะครับของเขาก็มีด้วยกันสองรูปแบบนะครับ อันนี้คือรูปแบบหน้าจอแบบที่หนึ่งนะครับ ก็เราสามารถเลือกหน้าจอได้บริเวณตรง cursor ทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านขวาจะเป็น Cruise Control นะครับ จะเป็น Cruise Control มาให้นะครับ ทางด้านขวานี่เป็น แล้วก็มีตัว Auto Start Stop ให้ด้วยนะครับ แต่ก็ดีเซลอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ หน้าจอเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้นะครับ มีทิศทางมีปุ่มเปิดแอปนะครับ มีระบบ safety Diamond จริงหน้าจอนะครับ ก็จะมีบึ๊บอันนี้คือหนึ่งแบบ ก็จะแบบว่าทื่อๆหน่อยนะครับ แต่ผมชอบแบบเดิมมากกว่าแบบนี้นี่แบบนี้สวยกว่า นะครับ จะมี ในส่วนของตัววัดรอบอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับนี่ นี่วัดรอบ อย่างนี้ก็เป็นความเร็วนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นน้ำมัน ด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนของครัวความร้อนนะครับ ระบบขับเคลื่อนมีบอกไว้ให้นะครับ ระบบขับสองขับสี่ โฟร์ เอช แอล ซี โฟร์ แอล ซี อะไรเงี้ย มีให้เป็นหน้าจอสีแล้วนะครับ มองอ่านได้ชัดเจนดีนะครับ พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่แล้วด้วย เป็นเหมือน triton เลย นะครับ มี paddle shift มาให้นะครับ แล้วก็ paddle shift นี่ก็คือจะอยู่ติดกับตัวคอพวงมาลัยนะครับ ไม่ได้เลี้ยวตามตัวพวงมาลัย นะครับ ไม่เหมือนรุ่นแรกๆ รุ่นแรกเขาจะจะตามตัวพวงมาลัยไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ตามนะจะอยู่ที่คอนะครับ บวกลบ เหมือนกันนะครับ ก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ใช้งานก็ง่ายนะครับ เหมือนตัว ตัว triton เลยนะครับ เป็นทรงกลมไม่ได้เป็น D shape อะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ โซนโซนกลางนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen แบบนี้นะครับ มีเปิดปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะครับแอร์แอร์ก็จะเป็นแอร์ auto นะครับ ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ รวมถึงตัว Idle Stop นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ มีช่อง ยู เอส บี สองช่องนะครับ อันนี้เป็นล็อกเฟืองท้ายนะครับ เป็นตัวจุด สิบสอง โวลต์นะครับ มี Wireless Charger ให้ นะครับ เกียร์ นะครับ ก็จะมีคุณจะ บวกลบเกียร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ที่ Paddle Shift ก็ได้นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายการเลือกเลือกหลากหลายการเข้าเกียร์นะครับ ส่วนบวกการขับขี่ก็อย่างที่บอก เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi นั่นคือตัว โฟร์ เอช แอล ซี นะครับ ซึ่ง โฟร์ เอช แอล ซี เนี่ย เราก็สามารถใช้ความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากความเร็วจนแบบว่าสุดสุดปอก หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็ใช้ที่ โฟร์ เอช นะครับ แต่ก็จะมีการบริโภคน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง อันนี้ Hill Distance นะครับ หมายความว่าตอนลงเนิน และอันนี้ อันนี้ปุ่มนี้จะ ต้องใช้ร่วมกับ เครื่องเฉพาะเป็น โฟร์ แอล ซี เพราะฉะนั้นต้องกดลงไปที่ โฟร์ แอล ซี นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเข้าเกียร์ก็จะเป็นระบบ เกียร์นี่ปึ๊บ นะครับ โฟร์ แอล ซี โอเคเหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์ไปตำแหน่ง N ครับเขาบอก แล้วก็ตอนนี้ เป็น โฟร์ แอล เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ตัว นี้ก็จะเป็นโหมดนะครับให้เลือกตัวว่าจะเป็นโหมด Gravel นะครับเดี๋ยวนะเลือกให้อีกทีนึงเป็นโหมด Sand นะครับโหมด Rock นะครับโหมด Gravel โหมด Mud หรือ Snow นะครับ พวกนี้ก็เลือกขับเคลื่อนได้ระบบสี่ล้อนะครับ แล้วนี้ก็ออกจาก โฟร์ แอล แอล ซี เป็น โฟร์ เอช แอล ซี โฟร์ เอช แอล ซี นี้ก็ มีโหมดให้เลือกเช่นกันแต่ว่าความทำความเร็วได้เยอะกว่า โฟร์ แอล แอล ซี นะครับ แล้วก็กลับมาเป็นที่ โฟร์ เอช แล้วก็เป็น ทู เอช เหมือนเดิมนะครับ นี่คือระบบขับเคลื่อนของเขาที่ค่อนข้างมีให้เลือกหลากหลายนะครับในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport ที่วางแก้วมาระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ผมว่า อาจจะเล็กไปแล้วก็มันอยู่ตรงช่วงบริเวณตรงนี้บางทีเราขับเนี่ยช่วงฝาหรือว่าช่วงหลอดเนี่ยโดนแน่นอนนะครับซึ่งอาจจะแบบมีมีสะดุ้งหน่อยเวลาตอนเข้าเข้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็มีไว้ไว้ของไว้เอกสาร นะครับ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านบนจะมีที่เก็บแว่นนะครับมีตัว ไฟตรงนี้นะครับตรงนี้ไฟ ไม่ใช่ไฟดิกระจกตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับสามารถเปิดปิดได้มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้ นะครับมาจากโรงงานเลยตรงนี้ นะครับมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้แล้วก็มีจอด้านหลัง มีจอด้านหลังแบบนี้ นะครับก็ทำให้การเดินทางสุนทรีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยแล้วก็มีโฟมมีไฟมีแอร์มีแอร์ก็สามารถเร่งความแรงความแรงลมได้จากบริเวณช่องตรงนั้นเลยนะครับจะมีปุ่มให้กดว่าอยากได้ความแรงลมสักแค่ไหนนะครับก็ เลือกกันได้เลย สำหรับตัวนี้นะครับก็อันนี้จะเป็น ทั้งหมดนะครับของทาง Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับกับตัวท็อปสุดเลยครับตัว อ่า Elite Edition นะครับแพงสุดเลยล้านหกกว่านะครับ ดูรอบคันไปเรียบร้อยแล้วดูทุกอย่างครบแล้วไปลองขับกันดีกว่าครับว่า Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าหกสปีด ผ่านมาตรฐาน Euro Five แล้วเป็นยังไงครับไป หลังจากที่หวดกันในเมืองมาแล้วนะครับพูดคำว่าหวดกันในเมืองเลยจริงๆก็คือขับในเมืองมาปกตินะครับ ก็ ถือว่า เอ่อถ้าเราขับ ในเมืองปกตินะครับ เกียร์เขาจะเปลี่ยนค่อนข้างไว นะครับก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะแล้วก็เป็นเกียร์หกสปีดเนี่ย ก็อย่างว่าแหละครับมัน downsizing ลงมานะครับแล้วก็ให้เพื่อให้ผ่านมาตรฐาน Euro Five นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ที่เราขับเนี่ยก็คือเป็น ตัวท็อปแล้วนะครับเป็นตัว Elite แล้วนะครับ เป็นหลังคา two-tone นะครับ มีระบบ safety Diamond Shield ครบครันนะครับ แล้วก็ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ แต่ว่า feel ขับบอกกันเลยว่าในเมืองเนี่ยสบายๆครับ แต่ พวงมาลัยอาจจะค่อนข้างตึงมือนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบว่า เบามากนะครับ ถ้าเกิดใครที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยขับรถกระบะ ไม่เคยขับรถ เอส ยู วี มาก่อนแล้วมาขับคันนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างหนักไปนะ มันจะตึงมือไปนะ แต่ถ้าเกิดคนคุ้นเคยแล้วก็ขับรถประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะบอกว่าคันนี้พวงมาลัยน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับ ในเมืองก็เลี้ยวได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องแบบว่ายื้อ ดันอะไรมากนะครับ ส่วนเรายังใช้ความเร็วนะครับ ก็มีน้ำหนัก ทำให้การควบคุมนะครับ เป็นไปอย่างมั่นคง แล้วก็ เวลาตอนใช้ความเร็วสูงนะครับ คันนี้มีเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็มี เกียร์ด้วยกันก็คือ สอง เอช โฟร์ เอช นะครับ แล้วก็ โฟร์ เอช แอล แอล ซี รวมถึง โฟร์ แอล แอล ซี นะครับ ก็ ทำให้การใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตอนขับในเมืองเนี่ยผมก็ใช้ ขับสองมานะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาตอน เดินทางยาวๆโล่งๆเนี่ย แล้วก็ ก่อนที่จะมาตรงเที่ยวตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าตรงขนอมนะครับ ที่เที่ยวท่องเที่ยวขนอมแล้วก็ตรงเขาพลายพลายดำเนี่ย ก็ปรับเป็นตัว โฟร์ เอช มา ก็รู้สึกว่าเวลาตอนเข้าโค้งเนี่ยมันมีความมั่นคงนะครับ ขับแล้วมั่นใจนะครับ ใส่ โฟร์ เอช มาแต่ว่าขับ โฟร์ เอช แล้วเนี่ย อาจจะต้องแลกมาด้วยอัตรา การบริโภคน้ำมันที่ค่อนข้าง ตึงนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ประหยัดเหมือนตัวขับสองนะ แต่อย่างว่าเราเค้นสมรรถนะนะครับ อย่างวันนี้เรามาเราก็คือคันนี้บอกเลย top speed เขา อั้นความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น มันเกินกฎหมายกำหนดไปเยอะนะครับ จริงๆกฎหมายกำหนดไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มาตอนนี้เราเข้าเส้นขนอมแล้วนะครับ ตรงนี้คือขึ้นเนินลงเนินแล้วก็เป็นโค้งแคบเยอะนะครับ ช่วงล่างนะครับถือว่า ค่อนข้างจะ อาจจะนุ่มไปสักหน่อยนะครับ ก็อย่างว่าอันนี้เขาเน้นถึงแม้จะเป็นตัวขับสี่ก็จริงนะครับ แต่ว่าคนก็ไม่ได้ค่อยเอาไปลุยสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็คือใช้งานเป็นทางดำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลังจากที่เราได้ถามทาง Mitsubishi มาแล้วเขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ทางดำซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องปรับช่วงล่างให้มันค่อนข้าง นุ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยเขาไม่ต้องแบบกระโดกกระเดกหรือว่ากระเด้งกระดอนมากนักนะครับ แล้วก็ความเร็วที่ คนปกติปุถุชนทั่วไปใช้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว เขาก็เลยปรับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ไม่ได้ปรับตามที่ ผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่ลองนะครับ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้พวงมาลัย คมดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโค้งแคบๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ช่วงลงเนินอะไรเงี้ยเขาก็ change เกียร์ให้ค่อนข้างไวนะครับ ประกอบกับ คันนี้ มีโหมดการขับขี่ค่อนข้าง หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว บลาตอลุยนะมันก็มีทั้ง mud sand gravel อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางโหมดเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น โฟร์ แอล แอล ซี เท่านั้นนะครับใช้ความเร็วได้ไม่สูง นะครับ ก็ โดยรวมนะอย่างเงี้ยกำลังขึ้นเนินอย่างเงี้ยส่งส่งมาเนี่ย เออกำลังเหลือๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะ เดี๋ยวลองหาเนิน ชันๆดูนะเมื่อกี้เราลองเราลองมาแล้วแหละนะครับ ใครที่เคยขับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าบอกเลยว่าอันนี้เหลือๆขับง่ายสบายนะครับมุมมองปลอดโปร่งดี สำหรับ ฟีลลิ่งการ ขับขี่ตัวนี้นะครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ